สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิวมาในรูปแบบของ podcast ครั้งแรกเลยนะคะ หลายคนค่ะอาจจะติดตามนิวมาจาก TikTok ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้เราลองมาฟังกันยาวมากขึ้น แต่อาจจะไม่ยาวมากนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรก เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าครั้งแรกจะเป็นยังไงนะ วันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนิวเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ นิวไม่เคยทำ podcast มาก่อนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นิวกล้าทลายกำแพงเก่าๆของตัวเองค่ะ นิวคิดว่าการที่จะทำ podcast มันต้องมีสคริปต์ มันต้อง perfect มันต้องมีการเตรียมพร้อมค่ะ แต่รู้ไหมว่าแค่วันนี้นิวแต่งรูปแล้วก็ถือไมค์อัดคลิปทันทีเลยค่ะ หลายๆคนค่ะต้องรอให้พร้อมก่อน ต้องรอให้ perfect ก่อนถึงจะกล้าทำอะไรบางอย่าง แต่นิวจะบอกเลยว่าความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงค่ะ และความไม่พร้อมนี่แหละ จะทำให้เราได้เห็นตัวตนอีกคนนึง ศักยภาพที่มากกว่าเดิม และเราก็จะค้นพบตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม จากการลงมือทำอย่างแท้จริงค่ะ อยากให้ทุกคนลองกลับไปนึกค่ะ ตอนเราเป็นเด็ก นิวยกตัวอย่างตัวอย่างเนี้ยหลายรอบแล้วค่ะ แต่ลองนึกกลับไปดูค่ะว่าตอนเราเป็นเด็กอะเราไม่รู้เลยว่าการเดินมันเป็นยังไง การวิ่งมันวิ่งได้ยังไง แต่เราอะค่ะ ทดลองมันทั้งๆที่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะล้มไหม เราจะมีบาดแผลหรือเปล่า แต่การที่เราเชี่ยวชาญขึ้นมาได้ แต่การที่เราวิ่งเป็นเดินคล่องมันมาจากการที่เราไม่หยุดลงมือทำค่ะ ไม่หยุดทดลอง ไม่หยุดซน ไม่หยุดที่จะวิ่งแม้จะล้มกี่ครั้งก็ตามค่ะ เมื่อเราโตขึ้นค่ะ หลายๆคนมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง มีความกลัวเข้ามา มีความไม่กล้าเข้ามา หรือมีข้ออ้างว่า เออ skill set ของเรามันยังไม่พร้อม ความรู้ของเรายังไม่มี โตขึ้นยิ่งใช้สมองมากขึ้นค่ะ ใช้สมองมากขึ้น การลงมือทำก็อาจจะน้อยลง
เพราะตอนเด็กเราฟังหัวใจค่ะ เราไม่ได้ใช้สมอง แต่พอโตขึ้นเรากลับใช้สมองมากกว่าที่จะฟังเสียงหัวใจค่ะ
ทำให้บางครั้งค่ะ เราอาจจะเดาหรือสงสัยในตัวเองว่า เฮ้ย เราทำสิ่งนี้ได้หรือเปล่า เราอยากทำนะ แต่จุดจุดจุด มีใครเป็นแบบนี้บ้างคะ บางคนกลัวผิดพลาด บางคนกลัวสังคม มองยังไง ครอบครัวจะมองจะว่าเราแบบไหน มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เป็นตัวขัดขวางเราค่ะ แต่ทุกๆอย่างอยากบอกว่าทุกอย่างที่เป็นปัจจัยภายนอก สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถควบคุมมันได้เลย แต่เรากำลังต้องควบคุมปัจจัยภายในคือตัวเราเองค่ะ หากวันนี้คุณไม่กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone หากวันนี้คุณไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ หากวันนี้คุณไม่ยอมฟังเสียงหัวใจตัวเอง คุณก็อาจจะพลาดหรือยังไม่สามารถที่จะค้นพบตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมได้ค่ะ นิวขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเลยค่ะ ที่อยากจะมาเชียร์ทุกคนค่ะ ให้ออกจาก comfort zone ให้ลองทำอะไรใหม่ๆ ให้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในแนวทางที่ดีขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าในวันที่คุณอนุญาตตัวเองให้ทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ แล้วมันจะผิดมันจะพลาดไปบ้าง แต่ถ้าคุณทำแบบไม่หยุด คุณทำแบบตั้งใจ คุณจะค้นพบตัวตนอีกคนหนึ่งที่ดีกว่าเดิม ที่มีศักยภาพมากกว่าคนคนเดิมที่อยู่ใน comfort zone คนนั้น และทุกๆความภูมิใจค่ะ จะทำให้คุณมีกำลังใจไปต่อ จะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย อยากที่จะค้นพบตัวตนที่ดีกว่าเดิมในหลายๆเวอร์ชั่นของคุณเลย ยังไงนิวก็เป็นกำลังใจให้และคอยเชียร์อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ มีฝันอยากทำอะไรให้ลองลงมือทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่าเสียเวลาไปเปล่าๆ เพราะเวลาไม่เคยหยุดเดินและไม่เคยหยุดรอคุณนะคะถ้าสิ่งที่อยากทำมันใช่ก็จะได้ไปต่อและพัฒนาต่อยอดได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็จะได้รีบตัด choice เพื่อไปเป้าหมายต่อไปค่ะ นิวเชื่อว่าทุกคนมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเสมอ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวันค่ะ ส่งพลังใจจากตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบค่ะ สุดท้ายนี้ฝากคอร์ส New Me รุ่น สอง ปรับ Mindset เพื่อไปต่อในปีนี้และปีต่อๆไปค่ะ เป็นคุณคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมในเวอร์ชั่นที่คุณต้องหลงรักตัวเองมากแน่ๆ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ สอบถามรายละเอียดที่ ไลน์ แอท แอท นิวสเตอร์ ค่ะ